สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านนะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ตอนช่วงเย็นเราก็ติดตามช้างป่าลงไปบริเวณบ้านผาอ้น นะแล้วก็ช้างได้ ลงไปกินน้ำบริเวณดงยางนา แล้วก็ไปกินน้ำบริเวณข้างทางมีบ่อน้ำเล็กๆข้างทางติดกับหมู่บ้าน โดยแยกกันออกเป็นสองชุด ชุดหนึ่งลงไปบ่อน้ำข้างทางสิบตัว ส่วนที่เหลือก็ ลงไปยังแม่น้ำแควน้อยตรงข้ามกับ รีสอร์ท ป่าปอ ร้านกาแฟป่าปอในแม่น้ำแควน้อย ดังนั้น ถ้าช้างลงบริเวณนั้น เช้ามาเราก็เดาว่าเขาน่าจะขึ้นไปนอนที่ บริเวณสามสิบห้าไร่หนองแดงหรือ ท้าย ดงยางนานะ พอสี่โมงเย็นแล้วก็ขับรถตระเวนขึ้นไป ยัง ไร่สวัสดปะหนองแดงแล้วก็ขึ้นไปสามสิบห้าไร่ ก็ปรากฏว่ามีร่องรอยของช้างทั้งเล็กทั้งใหญ่รวมทั้งลูกช้างเดินขึ้นไปถึง ดงมันก่อนจะถึงสามสิบห้าไร่แล้วก็วนกลับนะ ก็ยังสงสัยว่าเพราะอะไรก็เลยขับรถไปจนถึงสามสิบห้าไร่หนองแดงก็ปรากฏว่า ไฟป่ากำลังลุกลาม เข้าไปยังหุบที่ช้างเคยหลบพักนอนเป็นประจำนะจากนั้นดังนั้น ที่ที่ช้างสามารถจะพักอาศัย หลบนอนได้ในตอนกลางวันก็เหลือพื้นที่จำกัดก็คือหลังดงยางนา ดังนั้นเราก็เลยต้องมาดัก ตรงบริเวณนี้นะครับเรียกว่าดงยางนา ติดกับดงยางนาก็เป็นดงไม้แดง ตรงนี้เป็นดงไม้พยุง ก็ วันนี้ก็มีช้างที่เข้ามาเพิ่ม ช้างหลักๆเข้ามาเพิ่มอีกสองตัวก็คือแม่แปลกของโขลงใหญ่ ถ้าช้างทั้งหมดนี้รวมกันก็จะมีแม่แปลกเพียงตัวเดียวนะ ของโขลงใหญ่ก็ วันนี้พบอยู่ในโขลงนี้ด้วย นะ หลังจากที่ <coughs> เมื่อสักครู่ <coughs> นี่ก็เป็นฝีมือการถ่ายทำของท่านผอ.นินนะครับผอ.โรงเรียนบ้านกุยแย ก็ เมื่อสักครู่เราก็ได้ หยอกล้อทักทายเล่นกันกับ แม่เจ้าหนูแดงเจ้าหนูแดงรวมทั้ง แม่แม่แหว่ง นะก็เล่นกันอยู่ พักใหญ่นะ จากคลิปที่ลงไปให้ดูก่อนแล้วนะ จากนั้นช้างเขาก็มุ่งหน้า ลงไปยังแม่น้ำแควน้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับ เราก็ยังติดตามดู จริงๆแล้วเราจะถ่ายสัก ยี่สิบนาทีก็เพียงพอแล้วแต่เผอิญว่าวันนี้เขา ยังไม่ไปไหนแล้วก็ยัง ค่อยๆกินตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นนะ หลังจากที่ไฟไหม้ไปแล้ว ก็ได้น้ำค้างบ้างนะหญ้าก็เริ่มขึ้นก็พอที่จะหาเป็นอาหารได้นะ โดยวิธีการใช้เท้าเตะ เพื่อที่จะขุดมันขึ้นมาขุดถอนทั้งรากแล้วก็รวบด้วยงวงฟาดลงกับขาเพื่อให้เศษดินนั้นหลุดไปจากนั้นก็ นำยัดเข้า ปาก กินเป็นอาหารได้นะคือลักษณะของการหาอาหาร บนพื้นดินบนผิวดิน ที่มันเป็นพวกหญ้า อะไรก็ได้ที่พอประทังชีวิตได้นะเพราะว่าตอนนี้มะม่วงหิมพานต์ของราษฎรก็หมดแล้วนะก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็จะมีเพียงหญ้าอย่างเดียว ใบไผ่ก็โดนไฟป่าลวก แห้งหล่นหมดไม่สามารถนำเป็นอาหารได้
เจอพี่ดำนี่วิ่งป่าราบเลยเว้ย
<laughs> วิ่งชุดเลย ไอ้เจ้าช้างน้อย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งวิ่งเนี่ยเขาก็จะวิ่งทั้งโขลงนะครับโดยโดยธรรมชาติของช้างป่า
ไปวิ่งไปอีกพี่ดำวิ่งไปอีก
นี่ก็คือ พฤติกรรมอย่างหนึ่งของช้างป่านะ เราก็จะตามเข้าไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะลงไปยัง แหล่งน้ำแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่า แม่น้ำแควน้อยตรงจุดที่ช้างลงไป มันไม่มีถนนที่จะลงไปถึงชายหาดนะ มันก็
เดินตามถนนแล้วก็ไปลง
ต้องต้องดูด้วยว่าน้ำ ขึ้นหรือน้ำลง ถ้าเขื่อนวชิราลงกรณ์ปล่อยน้ำลงมาน้ำก็จะ เชี่ยวกรากดังนั้นช้างก็จะเล่นได้อยู่แค่ริมตลิ่งไม่สามารถที่จะ ข้ามฝั่งไปยังบ้านจันเดได้ แต่ถ้าเขื่อนไม่ปล่อยน้ำ น้ำแห้ง ก็น้ำไม่ไหลเชี่ยว ก็สามารถลูกช้างเล็กๆก็ยังสามารถที่จะเดินข้าม แม่น้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ แต่วันนี้ที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือช้างที่ ตกลูกใหม่สองตัวไม่ไม่ได้อยู่ในโขลง ที่ที่ถ่ายมาเมื่อวาน ก็มีช้างที่ตกลูกใหม่สองตัวตัวเล็กๆยังเดินไม่คล่องนักแต่ไม่ได้อยู่รวมอยู่ในโขลงนี้ ดังนั้น โซนนี้ก็เท่ากับมีช้างสองโขลงมารวมกัน แต่อยู่ ห่างๆกัน ไม่ไกลนัก ดังนั้นก็ คืนนี้น่าจะมีอีกชุดหนึ่งที่กระจายตัวเข้าไปยังหมู่บ้านผาอ้นส่วนชุดนี้ก็จะลง ไปเล่นน้ำยังแม่น้ำแควน้อย ถ้าไม่ย้อนกลับ ไป ดงยางนาช้างชุดนี้พรุ่งนี้จะต้อง ขึ้นไปนอนที่ ไร่สารวัตรปะนะเพราะเลยไปกว่านั้นไม่ได้ไฟกำลังไหม้อยู่ ไฟป่ากำลังลุกลาม นะแล้วก็ไม่มีอาหารมันจะร้อนมาก ดังนั้นก็จุดที่เหมาะสมที่จะไปหลบพักนอนในวันพรุ่งนี้ก็คือ ไร่สารวัตรปะหรือไม่ก็จะเป็นสถานีวนวัฒน์วิจัยทองผาภูมินะเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะ ก็ เป็นการทำนายไว้ล่วงหน้านะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยผิดพลาดในเรื่องของ การคาดเดา ว่าเขา ถ้าวันนี้เราพบกินตรงนี้ แล้วลงไปเล่นน้ำเนี่ยเขาจะขึ้นก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรกว่าจะขึ้นจากแม่น้ำนะ เราก็จะเดาได้ว่าในวันถัดไปเขาน่าจะอยู่โซนไหนตอนนี้ บริเวณรอบๆก็ถูกไฟป่าไหม้ลุกลามไปทั่ว ดังนั้นพื้นที่ที่เขาจะหลบพักอาศัยได้มันก็มีบริเวณจำกัดนะ ส่วนการเข้าไปชมนะ ในระยะใกล้ๆแค่วาเดียว นะมันมันขึ้นอยู่กับความเคยชินความคุ้นชิน นะ แล้วก็การไม่ตื่นตระหนกตกใจนะก็จะชมได้ง่ายแต่ถ้ามีอาการตื่นตกใจมันก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ นะเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้ง่าย นะเพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าเขาตกใจเนี่ยแรงกระชุ่นเพียงนิดเดียวมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ได้มาก นะ นี่ช้างลงจากเขา แล้วนะ เราก็ตามไปนี่เขาก็เดินตามถนนลาดยางนะครับ เส้นผาอ้นทองผาภูมิ นะเพื่อที่จะลงไปอีก ด้านหนึ่งของ ถนน ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำแล้วนะครับ ลงไปจากนี้ก็ถึงแม่น้ำแล้วเราก็ขับรถตามมาเรื่อยๆพอเขาเห็นรถเราตามมาเขาก็หลบ ลง ไหลทางนะซึ่งพอลงไปตรงนี้ก็จะถึงแม่น้ำพอดี นี่ก็ เป็นสิ่งที่ เราทำอยู่ทุกๆวันนะแต่ก็ ไม่แนะนำให้น่าจะมองเห็นแม่น้ำอยู่ด้านล่างนะครับ แม่น้ำเขียวๆอยู่ข้างล่าง พอลงจากนี้ไปก็ถึงแม่น้ำละ แต่ว่าไม่สามารถที่จะตามลงไปเก็บภาพ
โดดรถ
ในแม่น้ำได้เนื่องจากถนนลงไปไม่ถึง
วิ่งลง ไม่มันมีทางนี้
การเข้าใกล้ช้างในระยะอย่างนี้ ถ้าไม่มีรถยนต์คงเข้าไปไม่ได้นะถ้าเดินเข้าไปนี่ไม่ได้เขาสวนแน่ ดังนั้นก็จะต้องมีรถ ที่ ดูแล้วมันใหญ่บึกบึน นะ ลักษณะใกล้เคียง ช้างเขาก็จะ ไม่ตัดสินใจเข้าจู่โจม ตอนนี้เราก็ขับรถเลยช้างมาโขลงหนึ่งนะเพราะว่าช้างยังเดินอยู่ ใช้ป่าอีกด้านหนึ่งของเราตามหลังเรามา แต่แต่เราตามชุดแรกมาก่อนเพื่อที่จะมาเก็บภาพตอนเขาลงเขาแต่ก็เสียดาย นะที่ไม่ได้เก็บภาพตอนที่เขาลงตลิ่งชันว่าเขาใช้วิธีการลงอย่างไรนะ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เราได้พบเห็นกับการลงเขา เพราะว่าช้างเนี่ยเวลาลงเขานี่จะเร็วมาก โดยใช้วิธีเหยียดขาหน้าไปแล้วคุกเข่าขาหลังสองข้างแล้วปล่อยให้ตัวถลายลงไปเลย ในการลงเขาวิธีการ ออกจากนี้ไปก็จะเป็น ดงสักเล็กๆดงหนึ่งจากนั้นก็จะทะลุไปยัง ลานมัน จากลานมันมันก็จะมีทาง ลาด ลงสู่แม่น้ำ นะก็ ตอนนี้ก็ ติดตามดูเรื่อยๆตอนนี้จริงๆแล้วมันก็ จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้ว นะเวลา ก็ค่อนข้างจะมืดแล้ว กล้องที่ผมใช้มันก็ใช้ไม่ได้เพราะมัน แสงไม่พออันนี้ก็เป็นกล้องที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ มันก็ยังพอที่จะให้ภาพที่สว่างกว่ากล้องปกตินะ อันนี้ก็เป็นวิวทั่วๆไปนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น หมู่บ้านจันเดนะที่เห็นยอดเขาอยู่ <coughs> ข้ามข้ามไปปุ๊บก็เป็นหมู่บ้านจันเดนะก็เป็นสวนผลไม้เป็นรีสอร์ทของราษฎร ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบด้านล่างก็เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับที่ เห็นเขียวๆอยู่นั้นนะ เออนี่ก็ ดูภาพโดยรวมภาพรวม <laughs> แม่น้ำก็สวยงาม ก็มีป่าไผ่พอที่จะได้หลบ แต่ว่าวัตถุประสงค์จริงๆก็คือลงไปเล่นน้ำนะ เพราะว่าอยู่ข้างบนมันร้อนอากาศช่วงนี้ก็ร้อนจัด นะ นี่ ผืนป่าสลับกันไปต้นไม้สูงบ้างต่ำบ้างนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน เพราะว่ามันเลยเวลามาเยอะแล้ว หลังจากที่ย้อนกลับไปส่งท่านผอ.
ไปไปเรื่อยๆผมพาอยู่
นิน ที่ดงยางนาก็ขับรถ กลับบ้านคนเดียว นะ ก็ ค่อยๆมาเรื่อยๆนะ ดูเพราะว่าช้างมันยังกระจายตัวอยู่ทั้งสองด้านของถนน ดังนั้นเวลาขับรถมาก็ ดูมาเรื่อยๆ เผื่อว่าจะพบเจออีก นี่ก็คือสภาพผืนป่า
เห็นเห็นแล้วพี่ซ้ายมือซ้ายมือ
อ่าอ่านี่เจอละ เพิ่งจะตามหลังเรามาอีก <laughs> ตามพวกไม่ทัน เนื่องจากเวลาช้างจำนวนมากเนี่ยเวลาเขาหากินก็จะมีการกระจายกระจายกันออกไป เป็นเป็นธรรมดานะจะมีสเกลหน้าสเกลหลัง ตัวเล็ก ตัวเมียแล้วก็ลูกเล็กๆก็จะ เกาะกลุ่มกันไป ส่วนตัว ที่เป็นวัยรุ่น ก็จะ กระจาย อยู่หน้าบ้างหลังบ้าง นะ เพื่อที่จะคอย ปกป้องโขลง ไม่ไม่ให้เราเข้าไปถึงกลางโขลงได้ สำหรับพฤติกรรมของแม่แปลกวันนี้ก็จะไม่เข้ามาใกล้เรานะก็จะปล่อยให้ แม่ส้ม แม่แหว่งเข้ามา อันนี้ราษฎรก็สัญจรไปมาตามปกตินะด้วยความเคยชินนะถึงแม้จะรู้ว่ามีช้างป่าเดินอยู่บริเวณนี้แต่ด้วยความเคยชินเขาก็ไปมาอยู่เป็นประจำไม่ได้ไม่ได้แสดงความ
มันอยู่ข้างบนเนี่ยพี่ อ่าได้ได้ได้
หวาดกลัวแต่อย่างใดนะ นี่ก็เป็นถนนเส้นหลังอำเภอนะครับ ผาอ้นทองผาภูมิ การเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าช้างอาศัยอยู่บริเวณนี้นานแล้วนะครับ เดินข้ามถนนอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็นนะแต่กลางวันก็จะไม่มีกลางวันเขาก็จะไปแอบนอน ในพื้นที่อีกด้านหนึ่ง ที่ที่เหมาะสม อันนี้ก็ราษฎรก็มาเฝ้าระวังกองมัน <laughs> แล้วก็ถือโอกาสมาชม ช้างป่าไปในตัว ส่วนนี้ก็เริ่มลง เนินขับลงเนินไปตามไป วิวธรรมชาติ สองข้างทางก็ยังสวยงาม ชุดของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ บ้านผาอ้น นี่ก็ ทยอยลงจากเขามาเรื่อยๆนะเดินข้ามถนนมาเรื่อยๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าใกล้ได้โดยปกติ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เขาจะวิ่งดักเลยแต่นี่เป็นรถยนต์เขาก็จะหลบให้ ด้วยความ เคยชินจนเป็นนิสัยแล้วพอเห็นรถมาเขาก็จะหลบเองนะไม่ไม่มีอาการ มาขวางทาง เหมือนเจ้าด้วนด่านลอยนะ หลังจากออกจากดงสักนี้ก็จะออกดง ดงมันนะแต่ว่าเก็บเกี่ยวเตรียมไถพรวนเรียบร้อย เตรียมที่จะปลูกใหม่ ในฤดูกาลใหม่ โซนนี้ปกติแล้วช้างไม่ค่อยจะมานะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ลงมากิน แล้วก็ พอค้นพบเส้นทางที่จะลงยังแม่น้ำ เขาก็จะมาออกกันอยู่เป็นประจำ ดังนั้นในปีถัดไปก็จะต้องมา เพราะเขารู้แล้วว่าบริเวณนี้ เป็นแหล่งอาหารชั้นดีอีกอย่างหนึ่ง ช้างเองก็สามารถที่จะคำนวณระยะเวลาได้นะครับว่าการปลูกมันเนี่ยเขาปลูกเดือนนี้แล้วจะไป มีหัวแก่ในเดือนไหนเขาจะพากันลงมากินในเดือนไหน เขาก็จะคำนวณระยะเวลาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ในการที่จะพาโขลงและบริวารลงมา หากิน ยัง แหล่งอาหารต่างๆนะที่เขาเคยเดินผ่านมาก่อน อตอนนี้ช้างก็ยังออกมาไม่หมดนะก็ค่อยๆทยอยออกมา ขณะนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มตรง นะ โทรศัพท์ก็เริ่มจะโฟกัสภาพไม่ค่อยได้คือถ้าซูมเข้าไปก็จะมองไม่เห็นเลยมันจะมืด นะดังนั้นต้องถ่ายแบบไม่ซูม นะก็จะพอที่จะมีแสงสว่างเห็นตัวช้างอยู่บ้าง นะเพราะมันมันเริ่มมืดแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว ถ้าถ้ามีถนนลงไปเนี่ยเราก็จะเปิดไฟหน้ารถ ส่องแล้วก็ถ่ายก็จะได้ภาพที่ สวยงามขึ้นนะชัดเจนขึ้นแต่มันก็ ไม่เหมาะละเพราะมันมืด มันเป็นเวลาที่สมควรแก่การที่จะต้องเดินทางกลับนะ อันนี้ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆนะ จะเห็นริบๆเดินออกจาก ดงสักออกมา สักตอนนี้ก็ใบร่วงหมดโกลนหมดดังนั้นป่าก็โปร่งไฟก็ไหม้ไปแล้ว ดังนั้นก็เวลาออกมาก็จะ เห็นได้ชัดเจน รวมทั้งเสียงที่เดินเหยียบย่ำใบสักออกมา เหมือนเสียงฝนตก นะเพราะว่าใบสักมันแห้งกรอบดังนั้นการที่เดินเหยียบมามันก็จะส่งทำให้เกิดเสียงดัง อ่านี่ก็ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่าเดินตามถนนมาก็มียืนอยู่บนถนนก็มี ดังนั้นก็ต้องระวังเพราะอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวย่องมาข้างหลัง <laughs> ดูไม่ทันมองไม่เห็น มันมืดแล้วนะครับ นะก็เลย <coughs> เก็บภาพ ในระยะไกล <coughs> โดยซูมไม่ได้เพราะถ้าซูมไปก็มืดเลยมองไม่เห็น เพราะมันเป็น กล้องจากโทรศัพท์มือถือ แต่ก็พอจะรู้เรื่องนะก็ <laughs> ยังเห็นตัวเล็กตัวน้อยวิ่ง อยู่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ ตัวใหญ่ก็ชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ก็เก็บมาฝากกันในเรื่องของพฤติกรรมการหากินในแต่ละวันแต่ละวัน ของช้างป่าทองผาภูมินะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากช้าง ภูหลวงช้างเขาใหญ่ช้างแก่งหางแมว นะเนื่องจากพฤติกรรมความดุร้ายมันแตกต่างกัน นะถ้าเกิด มีการทำร้ายหรือ ผลักดันอย่างรุนแรงเนี่ยพฤติกรรมช้างก็จะเปลี่ยนไป มันก็จะทำให้ลำบากต่อผู้ที่เข้าใกล้หรือผู้ที่พบ พบเห็นนะ นี่มันมืดและซูมไม่ได้เลยนะก็ฝากกันไว้สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านสวัสดีครับ